เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเอฟนี่นี่ไปหลบไปหลบหลังต้นไม้ลุงเอฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเร็วลุงเอฟเร็วเร็วเข้าไปเข้าไปลองลองกั้นหายใจลองกั้นหายใจก่อนเผื่อทุงทุงจะไม่เห็นแล้วเฮ้ย
เฮ้ยอาเธอร์ เฮ้ยทุกทุกนี่
Tung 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 sahur.
ข่าวด่วนครับข่าวด่วนขณะนี้มีทุงทุงซาฮูร่าหลุดออกมาจากสถานที่ทดลองหลุดอยู่ในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งหากมีผู้ใดพบเห็นโปรดอยู่ให้ห่างนะครับเพราะอันตรายมากนะครับอยู่ห่างๆไว้นะครับข่าวด่วนครับระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับข่าวด่วนครับข่าวด่วนครับ
เดี๋ยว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 ลุงเอฟอาเธอร์หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าก้อยป้าก้อยมาจากไหนเนี่ย
ป้าก้อยอ่ะดูข่าวมาอาเธอร์ครับเมื่อกี้เนี้ยเขาบอกว่ามีตัวสัตว์ประหลาดถือไม้ไล่ขับตีผู้คนอยู่ที่นี่
ถือไม้ด้วยเหรอ
ใช่
คุณคุณอาเธอร์น่าจะรู้จักอะลองถามอาเธอร์ดูสิ
อาเธอร์ครับ คือคือตัวอะไรครับอาเธอร์คือตัวอะไรนะครับ ทุงทุงแล้วตอนเนี้ยเขาบอกว่าทุงทุงมาที่นี่ถือไม้กระบองไล่ตีคน
จริงเหรอ
ใช่ ลุงเอฟเดี๋ยวนะลุงเอฟได้ยินเสียงอะไรไหม
ก้อย
เฮ้ย หรือว่า
ใช่ไหมน่ะ
หรือว่าเขาจะมาที่นี่แล้ว
น่า น่าน่า
ไหน
น่า
Tung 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 sahur.
ลุงเอฟ เร็วรีบเข็นอาเธอร์ไปเร็ว เร็ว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  ไปเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว อาเธอร์ครับเร็ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเอฟนี่นี่ไปหลบไปหลบหลังต้นไม้ลุงเอฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเร็วลุงเอฟเร็วเร็วเข้าไปเข้าไปอาเธอร์ยกขาขึ้นเร็ว แย่แล้วลุงเอฟ
แบบน่ากลัวมากเลยอะที่เนี้ย
ใช่ อาเธอร์ครับ
เธอรู้จักไหมว่าทุงทุงเขามาจากไหนอะ
จากป่า มาจากป่า
มา จากป่า
อุ้ย แล้วตอนเนี้ย ป้าก้อยว่านะลุงเอฟเราต้องหาวิธีเอาตัวรอดแล้วแหละ เราจะไปหลบที่ไหนดีลุงเอฟป้าก้อยว่าตรงนี้มันไม่ปลอดภัยแล้ว
ไปอีกได้ไหม
ไปข้างหน้าอีกเหรอ
ข้างหน้าอีกใช่ไปข้างหน้าอีก
ไปไปเร็วๆลุงเอฟ
อาจจะเจอที่ปลอดภัยไป
ลุงเอฟเขาเหมือนจะไม่ทันแล้วตอนเนี้ย เขามาแล้วเขามาเร็วๆเงียบๆเงียบๆเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวลองลองวิธีป้าก้อยก่อนนะ ลองลองกั้นหายใจลองกั้นหายใจก่อนเผื่อทุงทุงจะไม่เห็นแล้วเฮ้ย
เฮ้ยอาเธอร์ เฮ้ยทุกทุกนี่ เฮ้ย
ลุงเอฟ ลุงเอฟ
ก้อย
แล้ว แต่เราต้องหนีทุงทุงก่อนลุงเอฟรีบไปเร็วเอาเถอะรถเสียแล้ว
อาเธอร์รถพัง
ต่อประกอบเร็วๆลุงเอฟ เอาขาขึ้นเร็วเอาเธอขาขึ้นเร็ว
ไม่ต้องขาขึ้นไปข้างหน้าต่อพี่ก้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 ทำไมรีบร้อนกันขนาดนี้เนี่ย
ก้อยทุงทุงตรงนู้นก็มีมันน่าจะมีหลายตัวนะ
จริงเหรอ
จริง
พอก้อยว่านะทุงทุงเขาอาจจะเป็นคนอารมณ์ดีถ้าเราต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมเลยไหมลุงเอฟ
ยังไงอะ
ก็คือผูกมิตรกับทุงทุงไง นี่ทุงทุงเรามาเป็นเพื่อนกันดีกว่าไหมอย่าสู้กันเลย งั้นเอาอย่างนี้เรามาเต้นผูกมิตรเป็นเพื่อนกับทุงทุงกันดีไหม
แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย
แจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยกากอยมารังควานอามวยข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วยหอคอยอยู่เกาะกลางลำได้ยังอ่ะป้าก้อย
เดี๋ยวเขากำลังชอบเลยลุงเอฟเต้นอีกหน่อยเต้นอีกหน่อยเปลี่ยนเพลงเปลี่ยน
เอาอีกหน่อยนึง
เอาไหมคนรอทำอาย
เพลง
เอาบ่มักบ่เอาไหมเอาเปล่าอยู่เข้ามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบางนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปนำพี่บ่ละ
เป็นเพื่อนกันนะ
โอเคเขาตอบรับเราเป็นเพื่อนแล้ว อุ้ยเธอเป็นเพื่อนกับฉันก็จริงแต่ว่าพวกเรามากันหลายตัวเธอต้องหนีเพื่อนๆฉันอีกตั้งหลายคนรีบไปเร็วก่อนที่เขาจะมา
ฮะ
อ๋อ
ต้องหนีอีกเหรอ
ต้องหนีอีกลุงเอฟเพราะว่ามีทุงทุงเยอะเลย
เดี๋ยวขึ้นรถกัน
ไปเร็วขึ้นรถเร็วๆขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเร็วๆลุงเอฟปะก้อยว่านะทุงทุงอ่ะเขาชอบเสียงดนตรีเขาชอบเต้นเดี๋ยวถ้าเราเจอทุงทุงอีกเราก็เต้นอีกไง
อ๋อ
ใช่
ใช่
ไปงั้นเรารีบไปกันนะเร็วๆเร็วๆเร็ว เดี๋ยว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 
Tung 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 sahur.
ลุงเอฟตอนนี้ทุงทุงอ่ะดักหน้าเราเต็มสนามเด็กเล่นไปหมดเลย
ไปไหนก็เจอป้าก้อย
งั้นเราเรียกทุงทุงอ่ะมาเต้นรวมกันทีเดียวเป็นเพื่อนกันทีเดียวไปเลยดีไหมมาเถอะครับเรียกทุงทุงมาเต้นด้วยกันเร็ว
มาเถอะครับเราเรียกทุงทุงมาเต้นกันดีกว่า
สู้ ครับ
ทุงทุงครับ ทุงทุงนั่นน่ะเธอเรียกคนนั้นน่ะคนนั้นเขาเดินอยู่เธอ
Tung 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 sahur.
สู้
มาเต้นด้วยกันครับ
เรียนคู่กันครับ
อาเธออยากเต้นด้วยครับมาเร็วมาเร็ว
โอเคทุงทุงมากันพร้อมแล้วลุงเอฟไปเร็วมาเร็วลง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 รถมาเร็วมาเร็วเร็ว
เอาไหมคนรอทำอาย เอาบ่มักบ่เอาไหมเอาเปล่าอยู่เข้ามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบางนอกภาษาไปบางก พี่ไปประจำเด้อไปนำพี่บ่ละ
ดูสิตอนนี้ทุงทุงเขาชอบใหญ่เลยอ่ะเขาชอบเต้น
แล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรกนะป้าก้อย
ลุงเอฟก็ชอบเต้น
ไม่ใช่
อาเธอร์ชอบเต้นไหมครับ อาเธอร์ก็ชอบเต้นงั้น
เอาเหรอ ลุงเอฟอะก็ชอบเหมือนกันนะ
แสดงว่าเราก็จะกลับบ้านกันได้แล้วไงตอนเนี้ย
เหรอ
ใช่บ๊ายบายลุงเอฟกับอาเธอร์บ๊ายบายทุงทุงหน่อยเร็วเราจะไปแล้วบ๊ายบายอาเธอร์บ๊ายบายครับอาเธอร์
เดี๋ยววันหน้าเราค่อยมาเต้นกับทุงทุงใหม่
เพราะว่าทุงทุงที่เนี่ยเป็นเพื่อนกับเราแล้วใช่ไหมลุงเอฟ
ใช่
ไปงั้นเรากลับบ้านกันดีกว่า
ไปดีกว่า ไปครับบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยครับอาเธอร์
บ๊ายบาย
เออ
อ้าวเดี๋ยวก่อนนะทำไมเจ้ามนุษย์สองคนนั้นถึงหนีไปแล้วล่ะคิดว่าจะเต้นอยู่ด้วยกันตลอดไปซะอีกพวกเราตามไปจับเลยดีกว่า
เดี๋ยวนะป้าก้อยเขายังตามมาอยู่เลยได้ไงอ่ะ
ลุงเอฟหรือว่าเขาอยากให้ลุงเอฟอยู่ที่นี่เป็นเพื่อนเต้นกับเขาตลอดไป
ไม่ได้หรอกป้าก้อยเราต้องกลับบ้าน
ไหนๆก็ออกมาได้แล้วไปสิไปเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว มา ตอนนี้นะครับเนฟจะอยู่แบบไกลที่สุดแล้วรอดูอาเธอร์ลงมาครับ โอ้โหลงแบบ slow ไปรอบนี้เป็นทางโค้งทางโค้งนี่จะยากเลยนะ มาดูว่าเธอจะทำได้หรือเปล่า มานะครับค่อยๆไปครับ น้องอาเธอร์เนี่ยยังเด็กอยู่และยังไม่ค่อยกล้า ครั้งแรกที่เล่นจักรยานขาไถตอนนี้ยังไม่กล้าปล่อย ไหนครับ
นั่นน่ะคือ
อุ้ย ที่นี่มีกิ้งกือด้วย ขอดูหน่อย โอ้เหมือนที่บ้านเราเลยเนี่ย กิ้งกือตัวใหญ่เพราะว่าที่นี่ฝนตก กิ้งกือเยอะยุงเยอะแต่ว่าเราฉีดสเปรย์กันยุงแล้ว
Okay.
ดูสิทุกคนดูขาอาเธอร์สิ เดี๋ยวเล็บจะมารอรับตรงนี้เผื่ออาเธอร์ล้มดูสิอาเธอร์เขาแบบขาค่อยๆค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวไปอ่ะ
Okay.
ถึงแล้วครับเอาลงเนินเลยครับ ลงเนินได้ครับโอ้โหโอ้โห ถึงทางโค้งโค้งแบบโค้งอันตรายมีโค้งอันตรายนี่นะเป็นโค้งตัวเอสครับทุกคน โค้งไปแบบนี้แบบนี้แบบนี้มาเดี๋ยวไปดูตรงนี้กันมาลงมา จะถึงจุดหมายแล้วครับ โอเค